อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนานะคะพอถ่ายเราก็ถ่ายคือกัน
เอาโฮมแต่ละคนก็เป็นตาย้านแต่วันนี้ โอ้ยจะพากันเฮ็ดอีหยัง
อะไร ลม
ล่มไปถ่ายคลิปบ่
แมน
เขาตื่นแต่โฮมเจ้าเขาก็เล่นหนีแล้ว
เอา จะอุ้ยมันเห็นไหมมันบัง
ถ้าสมมติว่าลมมาเด้อตกทั้งน้ำตกทั้งลมตกทั้งคน
ได้ด้วย เอาก็ไปหนูก็ไม่เป็นไรลมเนาะ ไปครับตาม
พ่อบอกว่ามันนาเลยนะดำเมื่อแล้วว่าสันเนาะ
ไปครับไปหาดูรถเกี่ยวเขานะครับเจ้า
เห็นโฮมนั่น
เกษตรพัฒนากับเจ้าช้างบ่
ไอเกษตรพัฒนากับปอเจริญ
ปอเจริญ
ปอเจริญ อ๋อ
เอาเจ้าช่างว่าแม่นเอาเจ้าเอาอย่างก่อน ลุงไวไฟ เขาปอเจริญ เห็นผมหลบเห็นคน
อ๋อ
ที่ไม่ว่าเดี๋ยวจะไปถึงรถเกี่ยว
อันนั้นก็เพิ่งเปิดคลิปนะครับ
แค่เห็นเราเขาก็หนีหมดแล้ว
<laughs> อย่าพูด โอ้ยคนใหญ่เดินไป
นำทีมโดยสาวนุ่นไปก่อนสิ
พี่ตีไป
ไปพี่ไปก่อน
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเด้อแม่เด้อ มาดูรถเกี่ยวเขากระบะไม่มีรถเกี่ยว อะไร อุ้ยอย่าหัวเราะ อ้อตก นี่นะคะทุกคน กระบะไม่มีรถเกี่ยวปอเจริญกับเจ้าช้างไวไฟนะเริ่มอยากดูน่ะ <laughs> อะไร อะไร เอ็งหัวเราะอะไร โอ้ยจะสะดุดลม ไปครับไปเดินมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก่อนนะ
เดี๋ยวเขาจะ
เอ็งหัวเราะอะไร ดูนะครับ
อันเบื้องหลังการถ่ายทำเหรอ
อ๋อบางหลังกันแต่ทำนะครับ สุดยอดครับสุดยอด เกี่ยวไปเรื่อยๆนะครับเกี่ยวข้าวนะครับไม่เรื่อยๆเกี่ยวเขานี่แหละ อะไร
เกี่ยวไปด้วยนะ
อะไร
เกี่ยว
โอ้มันไม่ได้
ตั้งกล้องเขาแม่พี่โน่นะ
ไม่บังอ่ะ บอกแล้วให้อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า แม่เขาไม่ได้เกี่ยวเราไปด้วยหรอก นี่นะครับทุกคน
โอ้โหด้วยทอดหลายแห้งเนาะ ร้อนขา พี่ร้อนขามาก
อันนี้ก็เก็บมุมก่อนนะครับ เก็บมุมก่อน ร้อน
ดิวว่าไปอยู่ฝั่งต้นไม้
อยู่ฝั่งต้นไม้
นี่ร่มตรงนั้น
ไปวะ ได้ลมแล้วเนาะ ฝั่งนี้เป็นปอเจริญนะคะ ฝั่งนั้นเป็น อะไรนะ
ช้าง
ช้าง ช้าง ช้าง น้องเคยเห็นช้างอย่างนี้บ่ เป็นช้างนะครับช้างมันไม่เห็นมีงวงเลยมันมีแต่นั่น
โอ้ ไอหนุ่มไวไฟ
หนุ่มไวไฟ ไม่เห็นมีไฟเลยอ่ะไปนุ่นเดินไปดิ เดินไปดิ มันจะไปดูหนุ่มไวไฟนะคะแต่ว่าไม่เห็นมีไฟเลยต้องอ้อมมีขีดจุดแล้วถึงจะมีไฟ <laughs> ไม่มีสาระอีกแล้ว
แม่บอกว่าไอ้หนุ่มไวไฟอะไร
มาดูคุณพี่หนุ่มไวไฟนะคะโอ้มีบอสสองอันน่ะ
เด้ไฟ
คือสบายเถอะวะ เพราะเอ้ย ทำไมรถเขามีบอสสองอัน
เขาใส่เจอไงของพี่ก็ไม่ใส่สิ
พ่อใส่เบาะเสริมอีกได้ไหมอ่ะไม่ได้ดิ วิเขามีสเบาะสองอันนู่นน่ะ วิยังเท่อะมีเบาะสองอันน่ะ คอนโทรลข้างในอีก ไอ้หนุ่มไวไฟนะคะ ป๊าด พ่อยังมีเบาะสองอันนะพ่อ โคตรเท่เลยอ่ะ พามาเกี่ยววิ่งนี่แล้วนะคะ ไปค่ะ หน้าแถวนี้วิ่งเล็กมากเลยนะคะทุกคนก็จะเกี่ยวยากนิดหนึ่ง ความรู้สึกหนูนะถ้าเกิดหนูเจอหน้าเล็กหนูก็ หนูว่าเกี่ยวยากอะ น่ะจ้องถ่ายคลิปเขาอีกเลย นิสัย <laughs> เอ้ อันนี้ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะคะแปลงนี้ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน ฝากไว้เท่านี้จ้ะ ไอ้หนุ่ม Wi-Fi เกษตรพัฒนา อ๋อ ว้าว อารมณ์ปิดก่อน ฟัง คันคาย เจอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคน